นี่พามาจองที่ที่จะขายกระทง นี่คือหนองกังแอนครับ ของอำเภอปราสาทซึ่งเขาจัด งานลอยกระทงมี2วันครับวันแรกเขาบอกว่าจะมีการ ประกวดนสประเภท2วันที่2ก็ จัดประกวดนางนพมาศทั่วไปอันนี้เป็นที่เทศบาลเขาเข้ามา เตรียมสถานที่ไว้จัดงาน นี้น่าจะเป็นแท่น สำหรับ ให้คน ลงมาลอยกระทง กว้าง คน กว้างอยู่นะครับ ปีที่แล้วคนก็เยอะ มีโควิดปีนี้ก็เปิดแล้วเปิดบ้างแล้วแหละ ก็เลย อยากจะจัดงานของเขา ให้ยิ่งใหญ่หน่อย นี่ครับ เป็น ที่ที่สำหรับ ให้คนลงมาลอยกระทง สุขมา คนเยอะนะครับปีที่แล้ว แล้วก็คนที่มาขายกระทง เยอะอยู่ แต่ทุกเจ้าก็บอกว่าขายดีขายหมดทุกเจ้า ก็เลย อยากจะลองบ้าง ก็เลยมา ลองมาจับจองสถานที่ดู นี่คือป้ายที่เจ้าหน้าที่เขาปักไว้ ให้จำหน่ายกระทงขอบ ด้านนอกของทางเดิน เทศบาลตำบลหนองแอ นี่ครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาทำความสะอาด อันนี้ก็ มีคนจองแล้ว จองเรียบร้อย เขาให้คนละ เห็นป้ายติดบอกว่าคนละ2.50 เมตร นี่เป็นรถของเจ้าหน้าที่ เทศบาล มาเดินชมวิว พื้นที่น่าจะ4 ไร่ได้ไหม3 น่าจะได้อยู่นะ4-5 ไร่อยู่ กว้างอยู่ คนก็เดินเต็มนี่ไม่เคยเข้ามา เที่ยวเลยนะครับตอนกลางคืน แต่เคยผ่านไปผ่านมาก็ คนก็เยอะอยู่ อีกฝั่งด้านนี้จะเป็นมุมที่ คนวางขายกระทงเยอะสุด แต่มุมมันอาจจะมืดหน่อย ฝั่งตรงข้าม ส่วนที่มองเห็นตรงนั้นน่าจะเป็นลานคอนเสิร์ตหน้าลานจัดงาน เดี๋ยวพาเดินชม จองอยู่เหรอ
ความเคยชิน เคยขายฝั่งนี้ <laughs>
เริ่มมีคนมาจองแล้ว คนละ2.50 เมตร คนที่เคยมา นี่เป็น สัญลักษณ์ของสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า โอ้ มีช้างตัวเล็กด้วย ถนนด้านหน้า น่าจะเป็นพ่อ แม่ แล้วก็ลูก แต่ไม่รู้ว่าคนปั้นจริงๆจะให้ความหมายว่ายังไง ช้างสุรินทร์ครับ ยิ่งใหญ่มาก ทุกที่ของสุรินทร์ต้องมีช้างครับ น่าจะเป็นปอดของ ตัวเมืองปราสาทด้วยแหละครับ ก็ โอเคอยู่ โอเคอยู่ แต่ก็ยังต้องพัฒนาอีกมาก นี้เป็น เศษ ไม้ที่เจ้าหน้าที่เขาเพิ่งทำความสะอาดไป วันสองวันก็คงจะเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็เลยเดิน พาชมก่อนว่าเขาเตรียมงานกันยังไง เดี๋ยววันจริงหรือวันที่เรามาตั้งร้านก็จะ พาเดินเที่ยวกันตอนกลางคืน นี่ครับติดป้ายไว้ทุกระยะ เพราะว่าอาจจะมี คนที่เข้ามาขาย กระทงหรือขายของเยอะมาก ก็จำหน่ายกระทงเจ้าละไม่เกิน 2.50 เมตร ก็คือ 2 เมตรครึ่งครับ เทศบาลตำบลหนองกังแอน นี่เป็น สถานที่โดยรอบ เย็น ดีอยู่นะครับ สบายดีอยู่ เป็นต้นไทรย้อยครับ แต่ว่าตอนกลางคืนก็ มีเสียวเหมือนกันเนาะ <laughs> มีต้นเข็มด้วย โอ้ โอ้เดินรอบก็ได้กำลังกายได้กำลังดีอยู่นะครับ สดชื่นดีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีเสียงรถเสียงอะไร แต่ก็พอนั่งเล่นได้อยู่ เพิ่มงบอัดลงมา เยอะๆหน่อยก็คงจะสวยมาก ดีอยู่ดีอยู่ โอเคอยู่นะครับ ปราสาทเนี่ย มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งเขาแบบ วางโครงการหรือวางนโยบายไว้ดีมากอ่ะ เป็นเมืองหน้าด่านที่อาจจะเจริญมากๆด้วย แต่พอดีมันมาชะงักตอนที่เป็นโควิดเนี่ยครับ นี่เป็นถนนด้านหน้า สวนหนองกังแอน เดินได้ครึ่งเดียวครับ เดินได้ครึ่งเดียว ก็รู้สึก ได้อยู่ เดี๋ยววันลอยกระทงเราค่อย หรือวันที่ เรามาตั้งร้านหรือมาเตรียมการเราก็ อัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ